Scratch แบบออนไลน์นะครับ อาจจะใช้ Google นะครับ search คำว่า Scratch ขึ้นมานะครับ พอได้เข้ามาแล้วนะฮะอาจจะเรียกโปรแกรมนี้เลยนะฮะอันนี้คือเว็บไซต์ของ Scratch นะครับ mit edu นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ ระบบก็จะให้เราลงทะเบียนนะฮะอันนี้ผมลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการเขียนโปรแกรมแรกนะครับ หรือเริ่มต้นใช้ครั้งแรกเนี่ยก็เรียก create นะครับ เพื่อจะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ สิ่งต่างๆที่โปรแกรมทำขึ้นมาจะเรียกว่าเป็นโปรเจกต์นะฮะ ตรงนี้เป็นกลุ่มของเมนูนะฮะ อย่างเมนูตัวแรกนะฮะ อันนี้ก็คือการเคลื่อนที่นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ <coughs> การพูดของตัวละครนะครับ เกี่ยวกับคุณสมบัติของตัวละคร ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มคำสั่งเกี่ยวกับ ซาวเกี่ยวกับเสียงนะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นเกี่ยวกับอีเวนต์หรือเหตุการณ์ต่างๆนะครับ และเราสามารถที่จะเลือกภาษาได้ด้วยครับ ตรงนี้มีภาษาต่างๆมากมายเลยนะฮะ ภาษาไทยก็มีนะฮะ ทุกท่านก็ลองดูนะฮะ อันนี้ผมขอเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็เป็นเกี่ยวกับตัวละคร ตรงนี้เกี่ยวกับเสียงนะครับ แต่การใช้งานเบื้องต้นนะครับ ลองดูกลุ่มคำสั่งแค่ สี่ กลุ่มนี้ก่อนก็พอนะฮะ ด้านนี้เป็นตัวละครนะฮะ ตัวละครก็เป็นรูปแมว เราสามารถลากแมวไว้ในตำแหน่งต่างๆได้นะครับ ปุ่มธงนี่นะครับก็คือให้รันโปรแกรมนะหรือ go ตรงนี้คือหยุดโปรแกรมนะครับ เราสามารถตั้งชื่อโปรเจกต์ได้ครับ ตัวอย่างนี้ผมจะตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า Pro หนึ่งนะฮะ โปรแกรมหนึ่งนั่นเองนะฮะ P R O นะฮะ อ่า Pro หนึ่งนะครับ Pro หนึ่งขีดหนึ่งนะผมให้ชื่อว่า Pro หนึ่งขีดหนึ่งนะฮะ คราวนี้เราจะลองเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับ โปรแกรมอย่างง่ายที่เราจะทำนะคือให้แมวตัวนี้นะครับ เคลื่อนที่ไปนะทุกท่านดูนะฮะ ในนี้นะครับ อันนี้คือเป็นพื้นที่หรือฉากแสดงตัวละคร ตรงนี้เป็นพื้นที่ของการเขียนโปรแกรม ผมต้องการให้แมวนะครับ เคลื่อนที่ไปเมื่อเราคลิกนะฮะ ก็เลือกกลุ่มคำสั่งนี้ครับ เหตุการณ์นะฮะ หรืออีเวนต์ตัวนี้นะครับ เอาเมื่อคลิกมาวาง จากนั้นเอา motion มาวางครับนะผมให้แมวตัวนี้นะครับ เคลื่อนที่ไปเป็นระยะ หนึ่งร้อย หน่วย ทุกท่านดูนะฮะ ตอนนี้แมวอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้ปั๊บ เคลื่อนที่ไปร้อยหน่วยนะฮะ แมวอยู่ตรงนี้ปั๊บ คลิกปั๊บ เคลื่อนที่ไปร้อยหน่วยนะแก้ใหม่นะครับ ให้เคลื่อนที่ได้ไกลขึ้นนะครับ ให้แมวเคลื่อนที่ไปสองร้อยหน่วยนะฮะ คลิกออกมาทีนึง คลิกตรงนี้นะฮะ ปุ๊บ แมวก็เคลื่อนที่ไปสองร้อยหน่วยนะฮะ คราวนี้บอกว่าถ้าแมวเคลื่อนที่ไปแล้วนะครับ ให้พูดว่าสวัสดีก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ คำสั่งแรกคือเคลื่อนที่ไปสองร้อยหน่วยนะครับ คำสั่งต่อมานะฮะ นี่เกี่ยวกับตัวละครนะครับ ผมให้พูดคำว่าสวัสดีนะ สวัสดีเป็นภาษาไทยนะครับ ผมแก้ตรงนี้เป็นภาษาไทยก็ได้ครับ สวัสดี นะฮะโทษนะฮะอันนี้เปลี่ยนภาษาไทยนะฮะสวัสดี นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูตามชุดคำสั่งนี้นะครับถ้าแมวตัวนี้เคลื่อนที่ไปสองร้อยหน่วยแล้วจะพูดคำว่าสวัสดีเราคลิกดูนะฮะ ปุ๊บก็พูดคำว่าสวัสดีทันที นะฮะและแสดงคำว่าสวัสดีเป็นเวลาสองวินาทีดูนี่นะฮะถ้าเราสังเกตดูแบบนี้นะฮะจะเห็นว่าแมวเนี่ยมันเคลื่อนที่เร็วไปครับ อาจจะใช้วิธีการทำซ้ำก็ได้ครับแล้วก็เลือกคำสั่ง control นะนี่คือวนลูปซ้ำนะฮะถ้าลากตรงนี้มานะครับวนลูปซ้ำจำนวนสิบครั้งตรงนี้เราสามารถแก้ได้ว่าเป็นกี่ครั้งนะฮะ คราวนี้เราต้องการให้แมวเนี่ยเคลื่อนที่ไประยะสองร้อยหน่วย นะครับเราจะให้มันเคลื่อนที่แบบดูเป็น step นิดนึงนะครับ ก็เอาตรงนี้ไปใช้ครับ เอาลูปทำซ้ำสิบครั้งแต่การทำซ้ำสิบครั้งนี้นะครับให้เคลื่อนที่ไปครั้งละยี่สิบหน่วย ดูนะฮะถ้าตรงนี้เคลื่อนที่ไปครั้งละยี่สิบหน่วยนะครับทำซ้ำสิบครั้งก็รวมแล้วเป็นสองร้อยหน่วยเช่นกัน นะครับผมลองเอามาตรงนี้มาวางนะครับแล้วก็คลิกนะฮะ นะแมวก็จะเคลื่อนที่ไปแล้วบอกว่าสวัสดี นะเห็นว่าการเคลื่อนที่นั้นยังเร็วไปอีกครับเอาหน่วงเวลามาใช้ครับ นะหน่วงเวลาก็อยู่ในคำสั่งชุด control ชุดควบคุมตรงนี้แหละครับ นะผมให้เคลื่อนที่ไปนิดนึงนะครับแล้วหน่วงเวลาเป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วินาที นะครับ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับจากนั้นลองคลิกดูนะครับปุ๊บ นะฮะแมวก็จะค่อยๆเดินไปนะฮะพอเดินไปครบ อ่า สิบครั้งแล้วนะฮะก็จะแสดงคำว่าฮัลโหลออกมานะอันนี้ก็คือตัวอย่างการใช้โปรแกรมอย่างง่ายๆนะครับยังไงลองทำกันดูนะครับ